นี่ skin ใหม่กู
เอาแล้วครับสวัสดีครับอยู่ผมก้าทีวีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่พี่วีวีเอ็มฮา
ขวานเกทอส
มานี่ก่อนมานี่ก่อนคุณนี่ไปไหน
ฮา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 นะนะครับ แล้วผมก้าทีวีครับแล้วแล้วก็เพื่อนพัดนะครับเราไปกันเถอะเพื่อน
มานี่ก่อนนี่ก่อนพี่มานี่ก่อนพี่มานี่ก่อนมานี่มานี่
ไปกันเถอะพี่
อย่าเพิ่ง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 ไอตัวนู้นแหละ
แน่เออเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเจ้าช้าจะมานั่งกินเหรอแม่
ไอ้เชี่ย skin เขาสวยเลย
แม่แม่แม่พี่
หวานเกตอสหวานเกตอสอือหวานเกตอสหวานเกตอส
พี่พี่พี่ไม่เอาเอายาเหรอพี่
เอามียาด้วยเหรอ
เออพี่เอาอย่าพี่เอาอย่า
อ่ะ
เอามียาด้วยเหรอ
หมี
หมี
โลฟี่ ไปกันเลยพี่
ไปเลยไปเลยต้องรีบเดินเกมต้องรีบเดินเกม
speedrun พี่
แต่ปีลำมันต้องบีฮอปดิ
ฮอบบิท <laughs> ฮอบบิททันเดอร์
There's a hunter out there.
โอ้ย
ฮันเตอร์
พีเตอร์ฝั่งไหน
Weapons over here.
เฮ้ยตำรวจมันยิงกันสบายแล้ว
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เพื่อน มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีเสียงสปายมาดฟักเกอร์วะ
ก็พี่ไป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 โหลดเสียงมาหรือเปล่าพี่ มันมันมันเป็นอย่างนี้
ไอ้ยพี่พี่ไม่น่าโหลดไว้นะ
Watch where you shooting.
ใครยิงปะ
ไม่รู้ปืนปืนลั่นต้องไม่ระเบิดวะ
Zoe,
เสียง
Let's go let's go ไอเชียมูเมอร์
เหมือนผมได้ยินเสียงวิทย์อะ
You sure this is the right way?
เด็กอีกแล้ว
โอ้ยนี่มัน
The ocean doesn't flow into the river.
yeah
Weapons over here.
โอ้เยปืนนี้
อ่ามีให้พี่ใช้บ้างวะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วจำได้นะว่าตรงนี้มันมันมีแทงนะ
มึงรอคนเลือดมาจริง
คิดไปเอง
ไม่ไม่ไม่มันมันมันยังไม่ถึงพี่ เดี๋ยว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 มันจะมีจ็อกกี้พี่ ได้ได้เสียงจ็อกกี้
ใช่ใช่ตอนนี้ที่มีแก๊ง
ไม่มีหรอกเชื่อพี่
มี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 ใครจะเอาลูกลูกซองมีไหมครับสเปซอ่ะมีมีมีใครจะเอาสเปซไหม
โอ้ yeah โอ้ yeah
บอกว่าไอวีเป็นไงล่ะ
โอ้โห แม่งแย่งต่อหน้าเลยอ่ะ โอ้โห แม่งกูร้องไห้เลยว่ะ <laughs> กูสาฝ่าฝูงซอมบี้มา
มีดิเตอร์
เฮ้ย Spitter
เฮ้ยวิทย์เหรอเสียงวิทย์เหรอ
ยังยังไม่มีเลย
ขอคิวแป๊บนึงนะ
ได้เลยครับ
Weapons over here.
ไม่เอาเราเราเบิดแสงเหรอเพื่อน เราระเบิดเสียงเหรอ ช่างมันเถอะ
แม่งต่อหน้ากูเลย
มีฮิวแล้วบอกผมเนี่ย
Weapons here!
มีมีมีอะดรีนาลีนอ่ะเพื่อนอ่ะ
อะไรนะ
เอามาอีกอะ
เตตาลีนะ
ไหนอยู่ไหน มาดิ Charger ดิ Charger ร้อยเปอร์เซ็นต์
โดดไปแม่งเลย
พัด
นี่พี่ผมให้สิบพี่เลยผมรู้พี่
พัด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 เอาพัด
พี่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 เห็นประตูตรงนั้นไหมพี่
พัดพัดเอาไหมเพื่อน เอาไหม
เดินมาเดินมาพี่ขวามา
I got something for you.
เออพี่เปิดเลย
เปิดเลยพี่
ผมให้สิบพี่เลย
กูบอกกูให้กูค้าง
ผมมอสีให้พี่แล้ว
ถอยก้า
อ่ะฮะ
อะไรวะมีเหรอ เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยผมด้วย
ปาปาไพ่บอมไปแล้ว นี่นี่มันแท็งต้นตำรับแท็งภาคหนึ่ง
บวกเยโตสบวกเยโตสเออเชียเชียอืมเกิดอืมอืมไม่เคยหนีแดงอ่ะอืมก็มาดิครับ
เออ เออเออเกยเกยเกย
มาดิครับ
อื้อหือ
เฮ้ยเฮียกูหนีก่อนนะฝากที่เหลือด้วย
ไม่ได้มีซอมบี้ให้กูก่อนเถอะกูทะเลาะ
Hell in a handbasket real fast.
โอ้ย
เฮ้ยใครไปเก็บของที่ไหนวะ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ใครไปเข้าไปเก็บของที่ไหนวะยืนอยู่นะยืนเข้าไปเก็บ
ใครวะ อย่าให้กูรู้นะ
เนี่ยมันยืนอยู่ข้างในอยู่เลยเนี่ย
Reloading!
Open the door
เอาเป็น
เฮ้ยมึงตบหัวไอ้ สัตว์
Damn, Zoe.
ตบหัว
ขอยาแล้วนะเพื่อน
ไม่มีไม่มีกล้าไม่มี
อะอะดรีนาลีน
ฟันแม่ง
พี่
No, no, no!
โอ้ตัวอะไรดึงอีกเนี่ยเออ
ไม่รอเพื่อนเลย
บอกแล้ว skill หนีเฮียเออเออ
ไม่รอเพื่อนเลยเหรอ
พี่โดนขี่คอ โอ้ยปวดคอมากเลยตอนเนี้ย โอ้ยปวดคอโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งลากมาตกไฟด้วยเฮีย
โชคดีครับพี่
กล้ากล้าจะตีนะ
ง่วงเลยอ่ะ
เฮ้ย
ของรุดเลยอ่ะ
ขวา
ปัดมัน ปัดมัน
แฟรนซิส thank you มากแฟรนซิส
เออตายซะ
We all go
ทำไมพี่มันยืนนอนในไฟอ่ะทำไมพี่นอนในไฟอ่ะ
ขอบคุณมาก ง่วงไงง่วง
ง่วงง่วงง่วงนะง่วงนะเอายาไหมพี่
ไม่ต้องก็ได้พี่ไม่ต้องกลัว
โดบก่อนโดบโดบโดบ
แค่ save อะแค่ save ดู
ตีฟาดให้ดู ปล่อยเข้ามาพี่พี่
นี่ระเบิดไฟ
เก็บไว้เก็บไว้
หืม
ฮะเกิดอะไรไหมพี่
มันจบแล้วมันค่ายที่สูงกว่า
ถังแก๊สเตรียมตัวนะพี่เตรียมตัวเปิดนะ
รูท
สูตรยา
มีแท้งเหรอ
จบแล้วมาถึงค่ายที่สูงกว่า
ยัง ยังไงพี่
มันถึงบ้านแล้วไม่เหรอ
มันจบแล้วมาถึงค่ายที่สูงกว่า
reload reload
Let's go let's go
ไม่รู้ไม่มองอะไรทั้งนั้น ไม่รู้ไม่มองอะไรทั้งนั้นอ่ะไอ้เหี้ยกูขึ้นบ้านแล้วอ่ะขึ้นตรงนี้ปะวะ เฮ้ย
ชิกาบูมไข่มันเผาวะ
เร็วเลยนะ เร็วเลยนะ ไม่รอใครเลยนะ
มันมันไม่ควรพูดว่าแทงนะ
ไม่มี Charger อ๋อเพื่อนโดนไฟใครยิงไฟไปเพื่อนวะ
ปล่อยเข้าไปเถอะ
ไม่มีใครชุบเลย
เฮ้ย Boomer
บุ้ม Hunter Hunter
Hunter Hunter เสียงเสียงมันสเกลเลยเกือบไม่รอด
เดี๋ยวดูขึ้นบนเลย
ไอสัตว์
ไปช่วยบอกก่อนไหม
ทำไมกูรู้สึกเหมือนกูจะหลงวะ ไม่หลงหรอกเพราะพี่มาถึงทางเข้าแล้ว
ผมไม่หลงหรอก
เนี่ยด้านหน้ามีด้านหน้ามี safe room พี่ด้านหน้ามี safe room
พี่ถึงแล้ว
โอเค
พี่ถึงแล้ว skill หนีพี่ที่หนึ่งว่ะ อืมขวานเชียร์ทอสเฮ้ย lightsaber เง
ฝั่งทางที่ไม่ที่เดินเลยมา
อ่าฮะแง
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้
เออ
ย
Cover me. I'm healing.
ที่ไหนปิดประตูอัดหน้ากูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย มันถืออะไรคุณคุณอะ
จำไม่ได้กี่
มันเผาเราทั้งเป็น
เออ
เห็นทีแม่งถือระเบิดไฟแล้วไอ้สัตว์
We've got to get inside!
เหี้ยเลย
นี่มันจะมาฆ่ากันชัดๆเลย เปิดเปิดเปิดเขาเปิดเขาเข้ามาเข้ามา
อืม
ปล่อยวัดไปปล่อยวัดไป ไม่ต้องเข้า
อื
ไม่ต้องเข้า
มอืม
Ooh, baby, all right.
เสียงอะไรวะเมื่อกี้
เบบี้ออไรยอดเยี่ยมเลยสาวด้วย
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
นี่กูอยู่แล้ว
โห
ปืนมันตบตัวแรกเลย
แค่พันสามเองอะโหอยู่แล้วอะ
ระยะประชิด
อยู่แล้วอะอืม
มีคะแนนเดียวที่มั่นใจที่สุดคะแนนตอนยิงวิทย์
ใคร นำอะนำเลย
We're gonna find that sailboat right around the corner. You just watch.
I'm gonna sink the boat just to make you sad.
Thinking positive got me where I am, friend.
ผม แล้วกัน อันนี้ก็ดีนะ
เคลียร์พื้นที่
ไอ้ยิงกู
ใครยิงจะร้องเลยด่ะ ร้องเลย
ยาวอีกแล้วเหรอยังไม่จบอีก
เฮ้ยใจเย็น
เอ้ยจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ
สันติ สันติ ไอ้เหี้ยคุยก่อนแล้วบอกสันติ เฮ้ยอย่ายิงรถหน้าอย่ายิงรถหน้าผมไม่ไม่ได้ยิงรถหรอกแม่งเผารถเลยเนี่ย
ว้าว
เฮ้ย พี่โตถามจริงใครยิงรถเลยเนี่ย
ไม่รู้
เชี่ยมีลักรถด้วย
มาดียัดกับผมหนีไปเลยพี่หนีไปเลย รอให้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 จัดการพี่โตพี่
ฝากความหวังไว้ที่บอทเลยนะ
มันตายแล้ว พี่โตตายแล้ว
ตายแล้ว รถคันนี้มันแบบ
โอ้เหี้ยทำผิดนี่หว่า
อ้าว อ้าวเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ้
โอ
เซิร์ฟ
ฟึงอะ
Creeper มาจากไหนวะเนี่ย
ฟึงอะ
อ้าว
ฟึงอะฟึงอะ
เดี๋ยวนะ ใคร ping กันเนี่ย
หึ
เมื่อกี้ ping ping ที่หนึ่งแน่อ้าวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ping
ไอ้ฟานซิสมันหลับอีกแล้วอ่ะ
ผมอะ ping พี่
มันไปหลับอยู่ตรงไหนวะ
ก็ปกตินะ
ไม่ไม่ปกติของผมอะ ping พี่ ping ถาม ping ตลอดเลยเนี่ย
กล้าบูมเบอร์
เขาไม่รู้แรงนั้นเขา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  ping อยู่
ก็หกสิบห้าเองไม่เหรอ
ผมไม่รู้อยู่ดีมันมันก็ ping อะพี่เนี่ยอย่างเงี้ยอ่าอ่านั่น
ไอ้กล้าอยู่ไหนวะ
สแลช
Like a Hellcat.